สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ บริษัทผมไม่เคยมีรปภผู้หญิงเนี่ย แล้ว นี่เป็นรปภใหม่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันมาทำงานแทนพ่อค่ะ
เธอเป็นลูกสาวคุณลุงบุญมีเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณลุงบุญมีไปไหนทำไมเธอถึงต้องมาทำงานแทนพ่อเธอ
พอดีเมื่อวานพ่อฉันถูกคนในบริษัทนี้ทำร้ายอะค่ะ
คุณลุงบุญมีถูกคนในบริษัทผมทำร้ายเหรอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอาการเป็นไงบ้าง
ตอนนี้พ่อฉันพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ พ่อฉันถูกคนทำร้ายจนล้มหัวแตก มีเลือดคั่งในสมอง อาจจะต้องผ่าตัดค่ะ
แล้ว เธอมาทำงานแทนพ่อเธอเนี่ย แล้วใครดูแลพ่อเธอ
ไม่มีค่ะ ฉันกะว่าทำงานแทนพ่อเสร็จแล้ว ฉันจะรีบกลับไปดูแลพ่อค่ะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่อยู่ดูแลพ่อเธอที่โรงพยาบาล
อีก4 วัน เงินเดือนพ่อฉันก็จะออกแล้ว ฉันไม่อยากให้รายได้ของพ่อฉันขาด ฉันก็เลยมาทำแทนพ่อค่ะ จะได้มีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อ
แล้วเธอรู้ไหมว่า คนที่ทำร้ายพ่อเธอเป็นใคร เพราะปกติคนในบริษัทผม ไม่มีใครใจร้ายใจดำแบบนี้นะ
เห็นพ่อบอกว่าเขาเพิ่งมาทำงานเมื่อวานค่ะ
ผมรู้แล้ว ว่าผมจะตามหาคนที่ทำร้ายพ่อเธอได้ยังไง ผมจะช่วยเธอเอง เดี๋ยวก่อนครับ คุณเป็นพนักงานของที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันคือหัวหน้าพนักงานที่นี่ แกไม่รู้จักฉันเหรอ พยายามกระจอก
พนักงานที่นี่ทุกคนต้องติดบัตรพนักงาน ผมขอดูบัตรพนักงานคุณหน่อย
แกกล้าขอดูบัตรฉันเหรอ
ใช่ ผมขอดูบัตรพนักงานคุณหน่อย ถ้าไม่มีบัตรพนักงาน ผมไม่อนุญาตให้เข้าไป
ได้ แกอยากดูมากใช่ไหม แหกตาดูซะ ไอ้หมาเฝ้าประตู
นี่ พูดแรงเกินไปหรือเปล่า คุณมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกรปภ.ว่าเขาเป็นหมาเฝ้าประตู พ่อแม่ไม่สั่งสอนเรื่องมารยาท
มันจะบ้ากันไปเลย แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ แกรู้ไหม ว่าฉันเป็นใคร ฉันสามารถไล่แกออกตอนนี้เลยก็ได้นะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคุณเป็นใคร แล้วใครเป็นคนพาคุณเข้ามาทำงานที่นี่
ฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ฉันเป็นน้องชายผู้จัดการนา พี่สาวฉันเป็นคนพามาทำงานที่นี่ แกมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการนางั้นเหรอ คุณนา คุณลงมาพบผมที่หน้าตึกเดี๋ยวนี้ ผมให้เวลาคุณ5 นาที
ไอหมาเฝ้าประตู แกคิดว่าแกเป็นใคร กล้ามาออกคำสั่งกับพี่สาวฉัน แกอยากเจอดีเหมือนไอ้แก่เฝ้าประตูคนเมื่อวานใช่ไหม
ทำไม คุณจะทำร้ายผม เหมือนที่ทำกับคุณลุงบุญมีเหรอ
ใช่ ฉันจะทำกับแก เหมือนกับที่ทำกับไอ้แก่นั่นไง
คุณทำอะไรคุณลุงบุญมี
ฉันก็แค่สั่งสอนไอ้แก่ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูง แต่มันเสือกอ่อนแอ ล้มหัวฟาดพื้นไปเอง อันนี้ก็ช่วยไม่ได้
คุณนี่มันไม่ใช่คน จิตใจคุณทำด้วยอะไร ทำร้ายได้แม้กระทั่งคนแก่ รอพี่สาวคุณมาก่อนเถอะ คุณจะได้รู้ ว่าผมเป็นใคร
เออ ก็รออยู่นี่ไง ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าไอ้หมาเฝ้าประตูอย่างแก จะทำอะไรฉันได้ นี่ก็5 นาทีแล้วนี่ ไหนอะ ไม่เห็นมีใครมาเลย แกโทรหาผีหรือไง หมาเฝ้าประตูอย่างแกเนี่ยนะ จะมีเบอร์พี่สาวฉันได้ <laughs> เดี๋ยวฉันโทรตามเอง ฮัลโหลพี่นา ลงมาหาผมข้างล่างหน่อยสิ มีหมาเฝ้าประตูกัดผมไม่ปล่อย
ฉันกำลังลงไป
พี่สาวฉันกำลังลงมาจัดการแก รออยู่นี่ล่ะ แกอย่าเพิ่งกลัววิ่งหนีหางจุกตูดไปไหนล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่หนีไปไหนแน่
ไหน หมาตัวไหนมันกล้ารังแกน้องชายฉันมันอยู่ไหนมันเป็นใคร
ก็ไอหมาเฝ้าประตูตัวนี้ไง
บอส
บอสเหรอ
คุณนา คุณรู้ไหม ในช่วงที่ผมไม่อยู่ 2-3 วัน น้องชายคุณทำร้ายคุณลุงบุญมีจนต้องเข้าโรงพยาบาลอาการสาหัส
จริงเหรอคอม
ไม่จริงนะพี่นะ คือ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ ลุงแกก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมแล้วอากาศมันก็ร้อนอะ ลุงแกก็เป็นลมหัวฟาดพื้นไปผมก็แค่เข้าไปช่วยผมไม่ได้เข้าไปทำร้ายลุงเลยนะ
มาถึงขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกเหรอ คุณเห็นนั่นไหม บริษัทผม มีกล้องวงจรปิดติดทุกมุม แล้วผมเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดหมดแล้ว เห็นได้ชัดเจน ว่าคุณเป็นคนทำร้ายคุณลุงบุญมี คุณนา ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการ แล้วคุณเป็นคนพาน้องชายคุณเข้ามาทำงานที่นี่ คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
แหมบอสคะเรื่องแค่นี้เองค่ะ น้องชายฉันเนี่ยเรียนจบตั้งปริญญาโทเลยนะคะสามารถมาช่วยงานในบริษัทได้มากกว่าไอ้รปภ.คนนั้นเสียอีกนะคะ แหมบอสต่อให้น้องชายฉันเนี่ยเป็นคนทำจริงๆมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะคะบอส ฉันว่าเรื่องเนี้ยบอสมองข้ามไปเถอะค่ะ
คุณพูดแบบนี้ ก็หมายความว่าการที่น้องชายคุณเรียนจบปริญญาโท จะมีสิทธิ์ดูถูกใครก็ได้ หรือมีสิทธิ์ทำร้ายใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ คุณนี่เข้าข้างน้องชายไม่ลืมหูลืมตาจริงๆ ถ่ายเก็บไว้ได้หมดไหม
ค่ะบอส คุณนี่มันจิตใจอำมหิตจริงๆพ่อฉันไปทำอะไรให้คุณ คุณถึงต้องมาทำร้ายพ่อฉันขนาดนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้
ผมจะดำเนินคดีกับคุณ ในข้อหาพยายามฆ่าคุณลุงบุญมี ส่วนคุณคุณนา ผมขอไล่คุณออก แล้วผมจะดำเนินคดีกับคุณ ในข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับน้องชายคุณ พยายามฆ่าคุณลุงบุญมี
อีกคน บอสค่ะ
คุณตำรวจครับ ลากตัวสองพี่น้องนี่ไปเลยครับ
บอสคะบอสบอส
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะบอสที่ช่วยตามหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายพ่อฉันจนเจอ
พ่อเธอทำงานที่นี่มานาน พ่อเธอเป็นคนดี ทำงานด้วยความขยัน และตั้งใจทำงานมาก ผมรับไม่ได้ ที่จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทผม เธอรีบกลับไปดูแลพ่อเธอเถอะ ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลพ่อเธอเธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะเป็นคนออกให้ทุกบาททุกสตางค์ เรื่องเงินเดือนของพ่อเธอ ฉันก็จะจ่ายให้ครบทุกบาท ไม่หักแม้แต่บาทเดียว
ขอบคุณมากนะคะบอสที่เมตตาพ่อฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวดูแลพ่อก่อนนะคะ
เธอรีบไปเถอะ ไว้ทางตำรวจเรียกตัวมา เธอกับผมต้องไปให้ปากคำเพิ่มเติม พร้อมกับคลิปหลักฐานทั้งหมด เพื่อเอาผิดสองคนนั้น
ค่ะบอส ฉันลานะคะ
ทำอะไรไว้กับใคร อย่าคิดว่าจะหนีพ้น กรรมอันเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนีไปจนสุดขอบฟ้า ก็หนีไม่พ้นอยู่ดี ไม่มีใครหนีพ้น กฎแห่งกรรม